การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงนะครับเอเชียนเกมครั้งที่ 19 ที่เมืองหางโจวนะครับ ซึ่งวันนี้วันที่ 1 ตุลาคม 2566 นะครับ เวลา 13:30 น.นะครับ เราไปวิเคราะห์ก่อนเกมกันว่านะครับ ทีมชาติไทยของเราจะพบกับทีมชาติไต้หวันนะครับ ซึ่งเป็นนัดแรกของทีมชาติไทยนะครับ ในกลุ่ม B นะครับ ซึ่งในครั้งที่แล้วเนี่ยทีมชาติไทยของเรานะครับ ก็เป็นเจ้าของเหรียญเงินนะครับในครั้งที่แล้วนะครับ มาดูกันว่าในครั้งนี้นะครับจะทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากน้อยเพียงแค่ไหนนะครับสำหรับทีมชาติไต้หวันนะครับ จบอันดับที่ 9 นะครับจากวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียที่ผ่านมานะครับ โดยในปีนี้เป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่ไต้หวันส่งผู้เล่นดาวรุ่งลงหาประสบการณ์ในระดับเอเชียนะครับ ซึ่งถือว่ายังสามารถเล่นตามมาตรฐานนะครับของตัวเองที่เคยทำไว้ได้นะครับ ถึงแม้ว่าผลงานจะไม่ได้เท่าตัวผู้เล่นรุ่นก่อนก็ตามนะแต่ในรายการระดับเอเชียนะครับ ทีมไต้หวันเนี่ยก็ยังสามารถเก็บเซตจากทีมไทยนะครับได้อยู่เรื่อยๆ เช่นเดียวกันนะครับ จุดเด่นของทีมชาติไต้หวันนะครับก็คือ ความเหนียวของเกมรับนะครับ ถึงแม้ว่า หน้าบล็อกนะครับจะไม่สูงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าแผง รับนะครับ แดนหลังก็ยังสามารถรับบอลตบของคู่แข่งขึ้นไปได้ทำให้ ทีมเนี่ยเสียคะแนนจากเกมรุกของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยได้น้อยลงนะครับ แต่ฟอร์มในด้านอื่นๆเนี่ยยังเป็นจุดอ่อนนะโดยเฉพาะเมื่อ ทีมเนี่ยเสียโมเมนตัมนะครับ ซึ่งทำแต้มเสียหรือว่าเริ่มกดดันนะครับในช่วงปลายเซตเนี่ยทีมก็จะมีอาการรวนไม่ว่าจะเป็นการรับบอลตบบอลแรกนะครับ เพราะว่าด้วยตัวผู้เล่นเนี่ยที่ยังอายุไม่มากนะครับว่าส่วนใหญ่ก็เป็นดาวรุ่งนะครับ สำหรับทีมชาติไทยของเรานะครับ ก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ในชิงแชมป์เอเชีย แล้วก็คัดโอลิมปิกนะครับ ในชิงแชมป์เอเชียนะครับ ก็สามารถ ถึงจุดสูงสุดนะครับ ก็คือได้แชมป์เอเชียมาได้นะครับ แล้วก็ในคัดโอลิมปิกนะครับ ก็จบอันดับที่ 4 นะครับ ปาดทีมอย่างเยอรมนีเข้ามาได้ แล้วก็เอาชนะทีมเจ้าภาพอย่างโปแลนด์นะครับ ซึ่งมีอันดับโลกเนี่ยอันดับที่ 7 นะครับ แล้วก็มีตัวผู้เล่นที่ฟอร์มดีมาก แล้วก็ตัวสูงอย่างมากนะครับ ด้วยความร้อนแรงนะครับ จากการแข่งขันในหลาย ๆ นัดที่ผ่านมานะครับ ก็จะคงมีอาการที่เหนื่อยล้านะครับ รวมถึงการเดินทางนะครับ ที่ไปตั้งแต่ ประเทศโปแลนด์เนี่ยแล้วก็กลับมาแล้วก็บินมาที่ประเทศจีนนะครับ ก็คือเมืองหางโจวนะครับ โค้ชเนี่ยยังกังวลในเรื่องของสภาพร่างกายนะครับ ที่ว่าจะสามารถฟื้นตัวในรายการนี้ได้หรือเปล่านะครับ โดย ก็จะส่งผู้เล่นสำรองนะครับ ได้ลงสนามนะครับ สัมผัส บรรยากาศแล้วก็สามารถทำแต้มนะครับ โดยในด้านฟอร์มของทีมสำรองไทยเองนะก็เด่นไม่แพ้ตัวหลักเลยนะครับ ในแต่ละตำแหน่งนะครับ ซึ่งแม้ในรายการที่ผ่านมาบางครั้งอาจจะยังไม่สามารถช่วยทีมได้มาก แต่เชื่อว่าสำหรับการเล่นในระดับเอเชียแล้วเนี่ยผู้เล่นเหล่านี้ยังมาตรฐานที่ดีพอที่จะเอาชนะได้นั่นเองนะครับ ทั้งบอลหัวเสานะครับ อย่างวิภาวีศรีทองนะครับ ที่โชว์ฟอร์มอย่างโดดเด่นนะครับ ในแมตช์ที่เอาชนะโปแลนด์ได้เนี่ย เขาเป็นผู้เล่นที่มีความสูงเพียง 174 เซนติเมตรแต่ว่าสามารถบล็อก ผู้เล่นนะครับ ก็คือสตีเซียกของโปแลนด์ได้ แล้วก็กระโดดตบที่สูงมากนะครับ สามารถมีความสามารถก็คือเวลากระโดดขึ้นเนี่ยเขาก็พยายามที่จะดู บิดลูกบอลให้หนีบล็อกได้ หรือในตัวของธนชาสุขสดเองนะครับ ซึ่งเป็นตำแหน่งบีหลังนะครับ บางครั้งก็ลงมานะครับ เปลี่ยนกับน้องบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์ได้นะครับ สามารถทดแทนตัวหลักได้ หรือจะมีมือเซตนะครับ อย่างศิริมาที่ร่างกายสดใหม่กว่าคนอื่นนะ ก็น่าจะถูกส่งลงสนามในนัดนี้ด้วยนะครับ โดยทีมชาติไทยเนี่ย มีประสบการณ์ระดับโลกเนี่ยที่เหนือกว่านะครับในเวทีเอเชียนะที่ว่า เป็นขนมกินได้แน่นอนนะครับ คาดการณ์นะครับทีมชาติไทยก็จะสามารถเอาชนะทีมชาติไต้หวันนะครับด้วยสกอร์ 3-0 เซตนะครับ โดยเราไปดูนะสถิติการพบกัน 5 ครั้งหลังสุดนะครับ ก่อนที่จะพบกับทีมชาติไต้หวันนะครับ ใน 5 ครั้งนะครับ ปรากฏว่า ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยนะครับ สามารถเอาชนะได้ทั้ง 5 ครั้งนะครับ โดยในวันที่ 24 สิงหาคม 2022 นะครับ ในรายการชิงแชมป์เอเชียนะครับ 2022 ทีมชาติไทยเอาชนะ ทีมชาติไต้หวันนะครับ 3-0 เซตนะครับ ในวันที่ 7 มกราคม 2020 นะครับวอลเลย์บอลหญิงนะครับ คัดเลือกโอลิมปิกนะครับ ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติไต้หวันไปได้ 3-0 เซต แล้วก็วันที่ 18 สิงหาคม 2019 นะครับ ชิงแชมป์เอเชียนะครับ 2019 ซึ่งทีมชาติไทยนะครับ ก็สามารถเอาชนะ ทีมชาติไต้หวันนะครับ 3-1 เซต ครั้งที่ 4 นะครับ ในวันที่ 23 กันยายน 2018 นะครับ ในรายการชิงแชมป์เอเชีย 2018 ซึ่งทีมชาติไทยก็สามารถเอาชนะทีมชาติไต้หวันนะครับ ไปที่ 3-0 เซตนะครับ และในแมตช์ที่ 5 นะครับ ในวันที่ 11 สิงหาคม 2017 นะครับ ในรายการชิงแชมป์เอเชีย 2017 นะครับ ซึ่ง ทีมชาติไทยนะครับ เอาชนะทีมชาติไต้หวันไปได้ 3-0 เซตนะครับ โดยโปรแกรมการแข่งขันนะครับ ในวันที่ 1 ตุลาคม 2566 นะครับ ทีมชาติไทยของเราก็จะพบกับทีมชาติไต้หวันนะครับ เวลา 13:30 น.แล้วก็วันที่ 2 ตุลา 2566 นะครับ เวลา 13:30 น.เช่นเดิมนะครับ ทีมชาติไทยของเราก็จะพบกับทีมชาติมองโกเลียนะครับ ส่วนโปรแกรมประจำวันที่ 1 ตุลา 2566 นะครับ ลงแข่งทั้งหมดนะครับ 5 คู่นะครับ เวลา 9:30 น.นะครับ ทีมชาติเกาหลีใต้นะครับ พบกับทีมชาติเวียดนามนะครับ ซึ่งเซอร์ไพรส์นะครับ ทีมชาติเกาหลีใต้เนี่ยเอาชนะใน 2 เซตแรกนะครับ แต่ว่า พ่ายแพ้นะครับใน 3 เซตหลังนะครับทำให้เวียดนามนะครับสามารถเอาชนะทีมชาติเกาหลีใต้นะครับ 3-2 เซตนะครับ และเวลา 13:30 น.นะครับ ไทยพบกับไต้หวัน เวลา 13:30 น.เช่นเดียวกันนะครับ ทีมชาติฮ่องกงนะครับพบกับคาซัคสถานนะครับ เวลา 18 น.นะครับ ทีมชาติจีนพบกับอินเดีย แล้วก็เวลา 18 น.นะครับ อีกหนึ่งคู่สุดท้ายนะครับ ทีมชาติญี่ปุ่นพบกับทีมชาติอัฟกานิสถานนะครับ เราไปพูดถึงทีมชาติไทยนะครับ ความพร้อมในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ โดยรวมแล้วก็คือว่า ในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่มีนุสราต้อมคำที่จะไม่ได้มาช่วยแล้วนะครับ แต่ว่าในฟอร์มการเล่นเนี่ยการจ่ายบอลของพรพรรณเกิดปราชญ์นะครับ ถือว่าหายห่วงนะครับ เข้ากับเพื่อนร่วมทีมอย่างมาก โดยเฉพาะถ้ายกสูงๆขึ้นเนี่ย ให้กับอัชราพรคงยุทธเนี่ยสามารถเลือกตีบอลนะครับได้อย่างชาญฉลาดนะครับ ซึ่งในทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมาก็คือคัดโอลิมปิกเนี่ยก็สามารถทำแต้มได้เป็นกอบเป็นกำแล้วก็เป็นผู้เล่นที่ทำคะแนนได้สูงสุดนะครับ แต่อุปสรรคใหญ่ที่นักกีฬาพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับ ก็คือพละกำลังที่ถดถอยนะครับ โดยโจทย์ใหญ่ของโค้ชเนี่ยวันนี้นะครับจะเป็นการ หมุนเวียนผู้เล่นในรอบแรกนะครับ เพื่อเตรียมพละกำลังไว้สู้กับทีมใหญ่ๆ ก็คือทีมชาติจีนกับทีมชาติ ญี่ปุ่น แล้วก็ทีมชาติเกาหลีใต้นะครับในรอบลึก นะครับ สำหรับทีมชาติไต้หวันนะครับ จุดเด่นของเขาก็คือ ความเหนียวความคล่องตัวนะครับ โดยได้โค้ช ชาวญี่ปุ่นเนี่ยมาฝึกสอนนะครับ แต่ว่า โดยรวมแล้วก็คือมีจุดอ่อนอยู่ที่ผู้เล่นยังขาดประสบการณ์นะครับ การบุกนะครับคือเกมรับก็ยังไม่คมเท่าญี่ปุ่นหรือจีนนะครับ โอกาสที่ไทยจะ ชนะ ไปได้เนี่ยก็มีสูงนะครับ โดยนะครับไทยชนะไต้หวันเนี่ยได้บวกเพิ่มกี่แต้มนะครับ เพราะว่าทัวร์นาเมนต์นี้นะไม่ได้จัดโดย FIVB หรือได้รับผลการรับรองโดยสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาตินะครับ ทุกผลแพ้ชนะจึงไม่สามารถถูกนำมารวมในการคิดคะแนนอันดับโลกได้นะครับสำหรับผมก็ ขอจบ การนำเสนอนะครับในการวิเคราะห์เกม นะครับเอเชียนเกมของวอลเลย์บอลหญิงนะครับ ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติไต้หวันนะครับ เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ